ถึงนาทีกว่า มันไม่ถึงนาทีครึ่ง เขาก็จะทำเป็นเหมือนคลิปเรียวอะค่ะ แต่ก็เป็นคลิปวิดีโอ สวัสดีจับไม้จับมือกันได้ค่ะ พี่คุณครูสุกัญญาหรือว่าขออนุญาตเรียกพี่สุเนาะพี่มีสองสุในห้องนี้ค่ะโอม สุดยอด17 ล้านดวงตาค่ะ แบบสวยๆเลย ได้ดาวจากน้องเดือนยิ่งสุด ก็สวัสดีน้องอัมพรนะคะ น้องอัมพร สวัสดีค่ะ น้องอัมพรนะคะ ขอบคุณทาง15ดวงตาโอเลี้ยงน้องหมูน้องปูน้องลูกส้มน้อง พี่โบตัน <laughs> จะไล่น้องไปหมดแล้ว12 ล้านดวงตาค่ะกับ26นาทีนะคะ โอเลี้ยงคุณโอเลี้ยงบหวานแก้วสู่นานเลย สวัสดีนะคะป้าสุ สวัสดีค่ะน้องหวานสวัสดีพี่เดือน13 ล้านดวงตากิฟเก็บ ตกใจ สวัสดีค่ะคุณชัยยานะคะทักทายจับไม้จับมือกลับบ้านได้เลยนะคะเพื่อน น้องเก่งสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องเก่งแม่แดงทุกช่องมานานแล้วไลฟ์ทุกวันวันละ15นาทีใช่ใช่น้องปูไปตลาดได้เลยนะไปตลาดได้เลยค่ะสวัสดีค่ะคุณสุกัญญานะคะจากพี่โบตันนะคะ ได้ไปบ้านละนิดละหน่อยเนาะไปบ้านละ10-20 นาทีช่วยๆกันเนาะ พี่วิไลก็สวัสดีค่ะ ป้าสุก็สวัสดีค่ะคุณครูสุกัญญานะคะพี่อ้อยก็สวัสดีค่ะคุณไพวันนะคะไออ๋อ แต่ใจไปดูมัน เหมือนเป็นคลิปเดียวละค่ะพี่ ที่ใจเข้าไปดูเนาะ คือมันไม่ สวัสดีค่ะพี่เมย์สวัสดีค่ะคุณวิทย์นะคะจากน้องปุ๊และก็พี่กบนะคะ สวัสดีค่ะพี่กบจากน้องปุ๊นะคะ ปังปังท่านพี่ลุงโรจน์คะที่พี่ได้ล้านวิวอะ เป็นคลิปแต่งงานไหมที่พี่ปักหมุดไว้ไหมอะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านพี่ใจนะคะ ลืมครูใจ ป้าโมสวัสดีค่ะ ที่จริงไม่ได้หนาวนะคะ <laughs> หนาวแต่ตอนเช้าตอนนี้ไม่ได้หนาวนะคะพี่ชัยยาพรหมวงศ์สวัสดีค่ะคิด สมุทรสา คร เอาอีกแล้วจำ บ้านน้องส้มไม่ได้อีก อ้าว รีบให้อาหารน้องหมาแล้วขึ้นแทนป้า6 โมง ทักพี่ออยนะคะโอเลี้ยงไม่หวานแก้วหนึ่งทักพี่ออยนะคะสบายดีนะอย่างนี้นะคะ จับไม้จับมือกาล้านวิวนะคะ ไปดูเทคนิคจับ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  พี่อ้อยจับตรงไหน ดึงผ้าเช็ดตัวมาเหวี่ยงเต้นเนี่ย <laughs> ชอบมากชอบมาก ก็ดูเวลาค่ะ ก็สวัสดีน้องอัมพรนะคะ น้องอัมพร สวัสดีค่ะ น้องอัมพรนะคะ ขอบคุณทาง15ดวงตาโอเลี้ยง สวัสดีจับไม้จับมือกันได้ค่ะ พี่คุณครูสุกัญญาหรือว่าขออนุญาตเรียกพี่สุเนาะพี่มีสองสุในห้องนี้ค่ะ ต้อนรับเข้าสู่บ้านพี่ใจนะคะ เปลี่ยนโปรไฟล์เหรอ ใส่เสื้อสีชมพูแล้วเหรอ <coughs> ตามลำดับเนาะพี่วันเนาะ แต่ใจไม่เห็นพี่วันขึ้นเลย แถวแถวบ้านแม่ พี่สุกัญญาสวัสดีค่ะ ขอบคุณที่มาเติมพลังบวกให้ใจนะคะ น้องปูสวัสดีค่ะ น้องอัมภัยชลาชิตนี่ก็ผ่านเรียบร้อยแล้ว สามารถจับไม้จับมือได้นะคะ พี่พัชรีแก้วอาสาวันนี้ไม่ใช่ใจมันนี่มันนี่คิดถึงนะคะ คิดถึงคิดถึง สวัสดีคุณบ้านนกค่ะ จากพี่สุนะคะ พี่สุกัญญาสารบันนะคะ ก็สวัสดีน้องอัมพรนะคะ น้องอัมพร สวัสดีค่ะ น้องอัมพรนะคะ ขอบคุณทาง15ดวงตาโอเลี้ยงจ้าอ๋อนะ ใช่แม่ว่าอันแม่สุภวรรณค่ะ บางเนี่ยของใจเนี่ยลดลงเป็นผ่าพอดีน้องๆเข้ามาช่วยค่ะ คุณครูสุน้องๆมาช่วยดูแล ใกล้จะเป็นสวแล้วค่ะ สวัสดีค่ะแม่สุภวรรณเนี่ยก็ผ่านเป็น creator สมัยแรกๆต้นๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ที่เต้นดึงผ้าเช็ดตัวเนี่ยใจว่าจะขอไปอยู่นะ คลิปนี้นะ พี่ลุงโรจน์ใจขอด้วยนะ เห็นชื่อโชว์ก็ดีใจแล้วนะคะ มาเป็นกำลังใจเนาะไม่ต้องการอะไรเยอะไปกว่าขึ้นให้นะคะ บางคนเขาจะขึ้นเป็นดอกไม้ตรงด้านล่างนะคะว่าให้สามารถกดได้ทีละหนึ่งดวงตอนที่ไลฟ์นะว่าน้องเดือนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ คุณสุกัญญาน้องปูจับมือพี่สุแล้วนะคะล้านวิวนะคะ ไปดูเทคนิคจับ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  พี่อ้อยจับตรงไหน ได้2-3 ล้านวิวนะคะ เข้าไปเช็คได้เลยกอดไว้เลยนะคะ พี่พัชรีสวัสดีคุณลุงโลที่จริงไม่ได้หนาวนะคะ หนาวแต่ตอนเช้าตอนนี้ไม่ได้หนาวนะคะ พี่ชัยยาพรหมวงศ์สวัสดีค่ะคิดแม่ ดีใจมากๆเลยครับ ได้ทักทายพี่ๆหลายคน ยินดีต้อนรับนะคะ คุณโอเลี้ยง เชิญมาทักทายจะมาสุกัญญาหรือว่าพี่สุนะคะ สวัสดีคุณวิทย์ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องส้มจากพี่วันนะคะ สวัสดีพี่นุชจากน้อง สวัสดีค่ะ คุณวิไลกสิกร สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่มาเป็นแรง support อีกหนึ่งแรงนะคะ ให้กับใจใจมันนี่มันนี่นะคะ ขอให้ทุกคนเฮงการตั้งค่า AI ยังทดลองงานพี่นุชอยู่นะคะ อีกแป๊บหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็ช่วยกันเช็คหลังบ้านอยู่กำลังพอดีค่ะ ครึ่งชั่วโมง 4 แก้วไม่พอ 13 ล้านดวงตา <laughs> ต้องเสิร์ฟ 13 ล้าน คุณสุริยันพี่สุบอกว่าใช่อยู่นะ สวัสดีค่ะลูก สวัสดีทุกคนรอบห้องนะคะ ในกลุ่มนี้ใครได้เบิกบ้างแล้ว ยังไม่ได้เบิกสักคนค่ะ ถ้ามีธุระก็ไม่ได้ว่ากันเนาะ สามารถทำธุระได้เลยค่ะ จะลืมตาไม่ขึ้น <laughs> ง่วงน้องหมูน้องปูน้องส้มน้องพี่โบตัน <laughs> จะไล่น้องไปหมดแล้ว เรานัดหมายกันเนาะยังแวะมาให้กำลังใจยังสละเวลาที่มีค่าของทุกคนมาช่วยแบ่งปันมาไม้จับมือพี่ลุงโรจน์หน่อยค่ะ ทุกคนนะคะ พี่ลุงโรจน์ได้ล้านวิวนะคะ ไปดูคลิปพี่ลุงโรจน์ได้เลยทำยังไงถึงพี่โบตันสวัสดีค่ะน้องน้ำหวานนะคะ พี่โบตันก็กำลังช่วยกันดันนะขอบคุณนะคะสำหรับคำชมเนาะนี่แหละมิตรภาพของครีเอเตอร์นะคะ มีแต่คำดีๆคำชมให้กันและกันเนาะมอบพลังบ้าทุกคนรอบห้องนะคะ พี่กบทักทายรอบห้องนะคะ น้องเมย์ก็สวัสดีค่ะ พี่โน้ตนะคะ น้องหมูน้องปูน้องส้มน้องพี่โบตัน <laughs> จะไล่น้องไปหมดแล้ว อีกสักแป๊บก็จะได้ตั้งค่าแล้ว น้องวิทย์สวัสดีค่ะ น้องวิทย์คาราคาซังสวัสดีครับ ทุกคนรอบห้องยินดีเพื่อนค่ะน้องวิทย์ก็สวัสดีพี่วันนะคะ สวัสดีครับผมนะคะ I'm still working. Oh, so good. เรานัดหมายกันเนาะยังแวะมาให้กำลังใจยังสละเวลาที่มีค่าของทุกคนมาช่วยแบ่งปันมา พี่กบสวัสดีแม่ครูสุภวรรณนะคะ คุณแมนแมนยูบ่บ้านกัญญาพัฒน์บอครับ แล้วนะคะ ขอบคุณพี่พัชรีแก้วอาสา ขอบคุณพี่ลุงโลดคนหล่อนะคะอ๋อต้องดูวิดีโอเหรอคะ ต้องกดเข้าไปตรงวิดีโอเนาะเดี๋ยวใจจะไปดูใหม่นะคะ สงสัยพี่อ้อยจะจับตรงไหนนะ ไม้อะหน่อไม้ที่เอามาจากบ้านของนักเรียนค่ะ นักเรียนเอาฝากตอนไปเยี่ยมบ้านเนาะใจก็เลยหั่น เอาปลาดุกของพี่ได้2-3 ล้านวิวนะคะ เข้าไปเช็คได้เลยกอดไว้เลยนะคะ พี่พัชรีสวัสดีคุณลุงโลค่ะนะคะ สวัสดีน้องส้มจากพี่นุชสวัสดีค่ะน้องส้มจากพี่กบนะคะ สวัสดีคุณพัชรีจากน้องเมย่านะคะ พี่จะไล่จากล่างขึ้นบนเนาะขอบคุณน้องฐานิตานะคะ ขอบคุณพี่ลุงโลดคนรอขอบคุณพี่วันนะคะ1 จุด นาทีกว่าค่ะลง stream ที่เต้นดึงผ้าเช็ดตัวเนี่ยใจว่าจะขอไปอยู่นะ คลิปนี้นะ พี่ลุงโลดใจขอด้วยนะ น้องปูก็ไปตลาดได้เลยค่ะ ไปได้เลยนะคะ เตรียมตัวได้เลย